สวัสดีครับผม ก็มาต่อจาก ไลฟ์สดครั้งที่แล้วนะฮะ อี พี สิบ ที่ผมบอกว่าจะเล่น สาย หมวก Galaxy ฮะ <laughs> ว่าจะไปรอดหรือเปล่ากับสกิล Wind Cutter มังกรสี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ลองมังกรดำก่อน เห็นไหมฮะ วันฮิตครับผม <laughs> สรุปว่าไปได้นะฮะ ค่อนข้างง่ายครับผม อ่า ตามนี้เลยฮะ ถ้าเป็นมังกรดำมันจะโดนตีแรงนะ อ่ะ สองล้านสี่ สบายครับผม easy easy ฮะ อ่ะเดี๋ยวผมลองสลับเซตปั่นให้ดู เปลี่ยนแค่หมวก อ่า เห็นไหมฮะ ก็พอๆกันนะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นสกิล Wind Cutter มันจะแรงกว่านิดหน่อยฮะ อันนี้มันแค่ล้านแปดใช่ไหมฮะ ล้านแปดล้านเก้า มังกรดำสองล้านเก้า แต่ว่า ไอ้หมวกเนี่ยดูฮะสองล้านห้า ปิดมอนได้ไวกว่าฮะ ถ้าเป็นมังกรดำก็ทีเดียวตายครับผม ดูฮะ สามล้านเจ็ด ได้อยู่นะไม่เลวครับผม ก็สำหรับใครที่ ไม่มีกาต้าสำหรับสายปั่นนะฮะ ก็แนะนำครับผม เล่นแบบนี้ก็ได้ฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกสักแป๊บหนึ่ง โอ้ เขาเจาะให้ผมอีกแล้ว ใส่เขาลืม โอเคฮะ ไม่ ไม่เป็นไรฮะ ก็ตีเบากว่าหน่อยนึง เพราะผมใส่ อ่า กาต้าผมใส่เป็นทานานะฮะ มันเลยตีเบากว่าหน่อยนึง ถ้าเขาใส่เจาะให้ผม ก็จะตีตัวสีม่วงเบานิดนึงนะฮะ มันเป็นธาตุพิษ อ่า เดี๋ยวผมจะเก็บเลเวลด้วย skill นี้ยัน สองร้อย เลยนะฮะ ไว้เป็นตัวเลือกสำหรับเพื่อนๆครับผม อ่า ยังไงก็ ฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม แล้วกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆหรือทริคใหม่ๆ การทดลองใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณครับที่เข้ามารับชมคลิป สวัสดีครับ